วันนี้จะเตรียมตัวไปวิ่งคันนาใหม่ครับเพื่อนๆ จากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวในช่วงที่ผ่านมาเนาะเราก็ทิ้งน้ำนานแล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงอากาศเนี่ยมันแรงแรงมากทำให้ดินแตกดินแห้งมาก เรื่องหลักๆเลยที่เราเจออยู่ก็คือคะน้าแตก พอคะน้าแตก การกักเก็บน้ำก็จะไม่ดี เราก็จะเริ่มต้นเรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับ การจัดการวัชพืชกับข้าววัชพืชโดยการ เตรียมคันนาให้ดี แต่วันนี้ผมก็จะไปขึ้นคันนาใหม่รื้อของเขาออก แล้วก็ขึ้นคันนาใหม่ครับเพื่อนๆเพื่อนๆหลายๆคนถามเราอยู่พอสมควรนะว่าขึ้นคันนายังไงให้เก็บน้ำได้อยู่ให้ เพิ่มขนาดความกว้างของคันนาให้กว้างมาก เหตุที่ไม่ จำเป็นต้องเพิ่มความสูงของหลังคันนามากเนี่ย เวลามันสูงมากเนี่ยความสูงที่มันหนีจากความชื้นมากมันทำให้คันนาแตกง่ายแตกง่ายปุ๊บมันก็ทำให้มันก็มีโอกาสที่จะเก็บน้ำไม่อยู่สูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในพื้นที่ที่มันไม่มีความชื้นหนู กับงูจะมาอาศัยอยู่ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคันนาของผมจึงทำแค่ระดับกักน้ำให้ได้ปริมาณที่เลี้ยงในแปลงนาคุมวัชพืชได้สำคัญมันไม่ได้จบอยู่แค่นั้นครับเพื่อนๆเรื่องของการขึ้นคันนาเนี่ย เพื่อนๆใช้อะไรเป็นตัววิ่งคันนากันครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้พานใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นพานเจ็ดพานหกใช่ไหมวิ่งขึ้นกันพวนพวนพวนฝน สำหรับนาที่เป็นดินทรายดินร่วนโอเคนั่นก็ไม่ว่ากันเนาะอีกเรื่องนึงแต่ไอ้ดินเหนียวนี่สิเพื่อนๆปัญหาเลย เราขึ้นกันแล้ว ไม่ค่อยอยู่หรอกเพราะว่า ดินมันก้อนใหญ่ มันมีโอกาสทำให้ดินทรุดตัวแล้วเป็นโพรง สูงนี่ก็เป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งที่ทำให้คันนาเก็บน้ำไม่ค่อยอยู่ส่วนตัวผมเองใช้เทคนิค การแก้ปัญหาโดยการ ใช้พานสาม ผาคันนา ผาให้ละเอียดเลยครับเพื่อนๆพอใช้พานสามผาคันนาละเอียดเสร็จปุ๊บ ผมก็ จะใช้โรตารี่ที่ใช้ปั่นดินในนานี่แหละ ตีให้ป่นตีให้ดินป่นละเอียดเลยครับพอตีดินป่นเสร็จปุ๊บ ผมก็จะใช้ ผ่านหรือจะใช้ใบมีดขึ้นอยู่กับสภาพความเหมาะสมแต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้ ผ่านหน้าหรือใบมีดหน้าดันดันขึ้นเป็นรูปคะน้าเสร็จแล้วผมก็ใช้ รถวิ่งขึ้นเหยียบ จากประสบการณ์และจากการเปรียบเทียบประสิทธิภาพระหว่างการทำแบบนี้กับการใช้ผ่านวิ่งขึ้นเนี่ย มาทำให้เราเห็นข้อแตกต่างได้อย่างชัดเจนคืออายุของคันนาจะยาวนานขึ้น และประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำจะดีขึ้น กว่า การใช้ผ่านวิ่งนั่นเองครับนี่มันก็ไม่ใช่สาระสำคัญที่ผมจะพูดในคลิปวิดีโอนี้นะเพื่อนๆเรื่องที่สำคัญที่ผมจะพูดในคลิปวิดีโอนี้คือ เรื่องที่เพื่อนๆถามผมเข้ามาว่ากกหนวดปลาดุกแห้วหมูผักปอดนาเทียนนายาอะไรที่จะฉีดให้มันตายโดยที่มันไม่ไปกระทบกระเทือนกับข้าวอย่างที่เราใช้สารสองซีดีหรือว่าหมาแดงช้างแดงนั่นแหละ มีวิธีการยังไงที่ที่มันโอเคกว่านี้ไหมมีเพื่อนๆมี เพื่อนๆจะรับกับเงื่อนไขที่เราจะพูดต่อไปนี้ได้ไหมถ้าเพื่อนๆรับได้ฟัง นะแล้วเอาไปปฏิบัติ ลองดูนะที่ผ่านๆมาเนี่ยเพื่อนๆมันมีเพื่อนๆหลายคนนะถามผมว่าอาจารย์ครับข้าวผมเป็นไรไม่รู้ใบหอยังไม่บอกว่า ใช้ยาสองซีดีฉีดฆ่ายาไป ไม่บอก ก็ส่งภาพมาให้ดู นะส่งภาพมาให้ดูว่าเนี่ยใบมันหอมันจูมันสั้น แก้ยังไงล่ะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ จากประสบการณ์ ที่เราคุกคีอยู่กับมันมานานนะเนาะเราเห็นเราก็รู้เลยว่าโอ้อันนี้ใช้สองซีดีฉีดแน่นอนเลย เออ เราก็แนะนำให้เพื่อนๆหลายๆท่าน ใช้ปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ สิบห้ากิโลกรัมนะโดยเฉลี่ยนะสิบห้ากิโลกรัม ต่อไร่ หวานบริเวณที่เราไปพ่นแล้วเข้ามันมีอาการแบบ แบบที่ปรากฏอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย อืม อาการมันจะค่อยๆดีขึ้นแต่มันจะดีกว่าไหมเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามันมีตัวเลือกที่ดีกว่าแล้วมันไม่กระทบกระเทือนกับข้าวในลักษณะดังกล่าวเนี่ย มันก็น่าเลือกใช่ไหมแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นน่ะ ผมจะบอกให้เพื่อนๆรู้ไว้อย่างหนึ่งนะว่าจริงๆแล้วไอสารสองซีดีเนี่ยมันไม่ใช่ยาฆ่าหญ้า เนาะอันนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจเลยนะว่าสารในกลุ่มสองซีดีไม่ใช่ยาฆ่าหญ้า แต่มันคือฮอร์โมนที่อยู่ในกลุ่มยับยั้ง เมื่อพืชหรือวัชพืชได้รับเกินปริมาณหรือเกินโดสที่ตัวมันเองจะรับได้ มันก็จะ ตายลงในที่สุด หรือ พืช ที่อยู่ในสภาพที่รับได้อย่างเช่นต้นข้าวก็จะมีสภาพแคระแกน หยุดการเจริญเติบโตนั่นเองครับ นี่มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเราใช้สารสองสีดีฉีด เก็บยาหนวดปลาดุก กกผักปอดนาแห้วหมูในนาข้าวเราแล้วข้าวเราจึงมีอาการดังกล่าวเอาละมาถึงหัวใจที่ผมจะพูดในวันนี้เลยคือ สารเคมีที่อยู่ในกลุ่มพวก เอ็ม ซี พี เอ แล้วก็สารเคมีที่อยู่ในกลุ่มไพราโซซัลฟูลอนเอทิลหลายๆคนที่มีประสบการณ์ในการใช้มาแล้วเนี่ยจะบอกผมว่าอู้ อย่าเอามาแนะนำเลยใช้แล้วมันไม่เห็นตายเลย ใช่ครับเพื่อนๆที่มันไม่ตายไม่ใช่ว่ายามันไม่ดี แต่ที่มันไม่ตายเพราะเพื่อนๆไม่รู้จักยาตัวนี้และที่มันไม่ตาย เพราะเพื่อนๆไม่เข้าใจหลักการทำงานของยาตัวนี้ ดังนั้น มาเริ่มต้นทำความเข้าใจสมัย แล้วปัญหาข้าว จูหดใบสั้นใบหอเป็นหลอดหอมต้นแคละต้นแกนโตไม่เท่ากับเพื่อนๆเนี่ยมันจะหายไป เพราะสารในกลุ่มที่ผมแนะนำ สองตัวหลังเนี่ยมันเป็นสารที่มีผลข้างเคียงกับข้าวเราต่ำมาก แล้วจะใช้ยังไงล่ะให้มันเกิดประสิทธิภาพแล้วเกิดผลข้างเคียงกับข้าวเราต่ำที่สุด ถ้าจะใช้ให้ได้ประสิทธิภาพนะเพื่อนๆนะ ข้าวจะระยะไหนอายุไหนผมไม่รู้ถ้าเราจำเป็นต้องใช้มันจริงๆให้เพื่อนๆปล่อยน้ำในแปลงนาทิ้งออกก่อนเลยให้ดินหมาดตัว ให้ดินหมาดตัว พอดินเริ่มหมาดตัวเสร็จปุ๊บ นะก็ให้ทำการฉีดพ่นสาร เอ็ม ซี พี เอ หรือไพราโซซัลฟูลอน นะเลือกเอานะเพื่อนๆนะถนัดตัวไหนก็เลือกเอาพิจารณาอะไรบ้างพิจารณาเรื่องของต้นทุนราคากับปริมาณพื้นที่ที่ที่สามารถใช้ได้ นะเราก็เทียบเคียงแบบนี้เอาว่าเราจะเลือกสารในกลุ่มไหนแต่หลักการใช้งานมันจะคล้ายๆกัน เอ็ม ซี พี เอ ให้ใช้ในอัตราสาร สองร้อยซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วที่พบ การเกิดของกกหนวดปลาดุกข้าวปอดนาแห้วหมู นะเนี่ย ที่เกิดวัชพืชในกลุ่มพวกนี้ ฉีดพ่นให้ทั่วเลยครับเพื่อนๆฉีดพ่นให้ทั่วเลย ไม่ต้องลบว่าเออมีข้าวแล้วไม่ฉีดไม่ต้องลบถ้ามันพบการระบาดของวัชพืชแบบนี้แล้วพ่นให้ทั่วเลยครับ หลังจากพ่นมันมีกฎเหล็กที่สำคัญอยู่อย่างนี้นะเพื่อนๆนะข้อที่หนึ่งคืออย่ารีบใส่น้ำ นะต้องตัดน้ำหลังจากการฉีดพ่นหนึ่งสัปดาห์ นะข้อที่สอง ช่วงระหว่างหนึ่งสัปดาห์หลังการฉีดพ่นห้ามฉีดพ่น ฮอร์โมนทุกตัว ย้ำนะห้ามฉีดพ่นฮอร์โมนทุกตัวรวมไปถึง น้ำตาลกลูโคสด้วย ห้ามเด็ดขาด ข้อที่สาม ห้ามรีบใส่ปุ๋ย เด็ดขาด ถ้ายังไม่ครบสัปดาห์เมื่อผ่านกฎเหล็ก ดังกล่าวอย่างนี้แล้วเนี่ย หนึ่งสัปดาห์ไปแล้วเนี่ยเราจะเริ่มเห็นครับเพื่อนๆว่า ต้นหญ้าในกลุ่มที่ผมพูดมาเมื่อกี้มันจะเริ่มมีอาการถอดสี มันจะเริ่มมีอาการเหลือง บางต้นก็เหลืองบางต้นก็ไม่เหลือง แต่ส่วนใหญ่แล้วโคนจะค่อยๆเน่าละ ส่วนใหญ่แล้วโคนจะค่อยๆรุดละ ยกเว้นในสวนที่มีน้ำแช่หรือขัง อันนี้บอกเลยว่าไม่ตาย และนี่มันก็คือ จุดอ่อนที่ชาวนาทั่วไปใช้สารสองตัวนี้ สารสองกลุ่มนี้แล้วไม่ตายแล้วไม่ได้ประสิทธิภาพ คือเพื่อนๆไปฉีด ในขณะที่แปลงนามันมีน้ำอยู่หลังจากการฉีดเพื่อนๆก็ไปใส่ปุ๋ย มันก็ทำให้หญ้ายิ่งไม่ตายนักเข้าไปใหญ่เลย นอกจากไม่ตายแล้วยังเขียวดีกว่าเดิมอีกเจริญเติบโตดีกว่าเดิมอีกนี่ก็คือจุดอ่อนอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆไม่รู้จักมัน เหตุที่มันไม่ตายไม่ใช่ยาไม่ดีผมพูดละ นะ แต่เหตุที่มันไม่ตายเพราะ เราไม่รู้จักสารเคมีในกลุ่มดังกล่าวที่ผมพูดมาหลังจากพ่นไปหนึ่งสัปดาห์เนี่ยต้องทำอะไร หลังจากพ่นไปหนึ่งสัปดาห์ให้เพื่อนๆสูบน้ำใสกลับเข้าไปในแปลงนาครับเพื่อนๆ พอสูบน้ำใสกลับเข้าไปในแปลงนาเสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆทำการ ใส่ปุ๋ยตามในทันที สวนจะเป็นสูตรอะไรมันก็ตามสเต็ปของการทำนาในแต่ละ สายพันธุ์ในแต่ละฤดูกาลเลย เลือกเอาเลยครับเพื่อนๆทำไมถึงต้องรีบใส่ปุ๋ยหลังจากการฉีดพ่นหนึ่งสัปดาห์เพราะอะไรเพราะเราต้องการให้กรดของปุ๋ยไป เร่งปฏิกิริยาให้เซลล์ของหญ้ามันเน่าไวขึ้นนั่นเองครับ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องใส่ปุ๋ยตามในทันทีหลังจากฉีดพ่นแล้วหนึ่งสัปดาห์ ถ้าเพื่อนๆใช้หลักการนี้ในการจัดการ วัชพืชในแบบที่ผมพูดมาเมื่อกี้แล้ว ปัญหาเรื่องของวัชพืชที่เกิดขึ้นในนาข้าวก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกต่อไปเลยครับเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมให้เพื่อนๆทุกคนลองลองพิจารณา ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะเพื่อนๆนะเรื่องของการปรับพื้นนาให้เรียบให้เสมอ มันก็คือหัวใจ ที่สำคัญอย่างหนึ่งไม่ใช่ขัดต้นทำขัดต้นทำไม่สนใจเลยนาจะเอียงนาจะเทนาจะอะไรยังไงไม่รู้กูทำดวดอย่างนี้อย่าทำเลยเพื่อนๆมันมันมันนี่นะเนี่ยนะเห็นไหม ไอ้ที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้มันคือคือต้นทุนอย่างหนึ่งนะ เวลาคุณซื้อซื้อมาฉีดเองไม่ได้จ้างคนงานเอาต้นทุนอีกสองต่อเลยเห็นไหม ไหนจะต้องเรื่องของน้ำจัดการน้ำน้ำเข้าเราต้องเอาน้ำออกอีกเห็นไหมต้นทุนสามต่อเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆก็ไอ้แค่ที่เราคุมกับต้นเหตุโดยการหนึ่งทำคันนาดีๆสองปั๊บนะให้เสมอมันไม่ได้ตามมาถึงต้นทุนที่บานปลายแบบนี้ไง นี่มันก็คือสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆพึงนึกถึงไว้เสมอว่าการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมันไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดกับการทำเกษตรการวางแผนการจัดการ ที่เป็นระบบเนี่ย มันจะทำให้เรามีกำไรเพิ่มขึ้น ได้อย่างชัดเจน โดยไม่มโนครับ